ก็วันนี้นะคะเป็น EP ที่พิเศษมากๆ เฮ้ยแบบบ้านพี่วินทำธุรกิจอะไร พี่วินทำงานอะไร เปิดธุรกิจของพี่วินในวันนี้นั่นเอง
ก็เนี่ยแหละเป็นเมนูแรกของร้าน เป็นของหวานยอดฮิตของที่ร้านเลย Apple Tart เสิร์ฟพร้อมไอศครีม
แล้วถ้ามากับแฟนเนี่ยมานั่งสวีทตรงเนี้ยคือสวยมาก กลับมาพบกับช่อง Earn Together นะคะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง Earn Together ไปทะลุ 100,000 sub ตอนนี้คือใกล้มากของใกล้มากที่สุด เพราะว่าไปออกช่องเอวานะคะ แล้วเอวาเนี่ยก็ให้ collab นู่น collab นี่ใช่ปะก็ทำให้ subscriber ขึ้นเร็วมากจาก 80,000 กว่าเอง ตอนนี้ก็ใกล้จะแสนแล้วอีกไม่ถึงครึ่งแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็น EP ที่พิเศษมากๆ เพราะว่าหลายคนนะถามกันมาเยอะมากว่าเฮ้ยแบบบ้านพี่วินทำธุรกิจอะไร พี่วินทำงานอะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วว่าครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องงามยามดีก็คือพี่วินเนี่ยได้กลับมาทำกับครอบครัวตัวเองแบบ 100% แล้วนะคะ ก็คือแบบเต็มที่แบบจริง ๆ แล้ว ก็เลยทำให้เอิญเนี่ยได้กล้าที่จะมาพูดหรือว่าเปิดธุรกิจของพี่วินในวันนี้นั่นเองเดี๋ยวจะให้เจ้าตัวเนี่ยเขามาพูดเลยนะคะ ว่าเป็นธุรกิจอะไรแล้วก็เป็นอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขามาอธิบายแล้วกันเพราะว่าเอิญอาจจะไม่รู้ in detail ขนาดนั้นดูความสวยงามนะคะ คนอาจจะงงว่าเฮ้ยอันนี้อยู่เขาใหญ่หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คือกรุงเทพนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท 31 นั่นเองเดี๋ยวเชิญเจ้าตัวมาพูดเลย อธิบายต่างๆนานา in detail กันเลยค่ะ
ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นร้านอาหารที่ชื่อว่า lovemetender นะครับก็คือจะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศส อาหารส่วนใหญ่ของเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เป็นเมนูของฝรั่งเศสล้วนๆนะครับแล้วก็ material หรือว่าวัตถุดิบเนี่ยก็จะเป็นวิธีของการทำเนี่ยก็คือเป็นฝรั่งเศสเช่นกัน อย่างเช่นการซูวีนะครับอาหารที่เราขายในร้านเนี่ย 90% เนี่ยก็คือเป็นอาหารซูวีหมดเลย ถามว่าซูวีเนี่ยคืออะไรซูวีเนี่ยคือการที่เราเอาวัตถุดิบเนี่ยทำการถนอมอาหารแบบธรรมชาติ 100%เลยมันก็คือการ slow cook หรือว่ามันเป็นการแบบเอาไปตุ๋นอะไรเงี้ยแหละเพียงแต่ว่าจะเป็นสไตล์ของการทำแบบฝรั่งเศสเนาะทีนี้มันก็จะมีผลพลอยได้หลาย ๆ อย่าง พอแบบอย่างเช่นการซูวีเนี่ยมันทำให้ไขมันที่มันอยู่ในเนื้อเนี่ยมันละลายแล้วมันซึมไปกับเนื้อเลยพอมันซึมไปกับเนื้อปุ๊บมันก็จะทำให้เนื้อนุ่ม มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่า lovemetender นะครับเพราะว่าเมนูแรกที่เราขายในร้านเราเลยเนี่ยก็คือเนื้อส่วนซี่โครงเนาะที่มันเอาไปซูวีแล้วทีเนี้ยมันนุ่มมากมันนุ่มแบบมันแทบไม่ต้องเคี้ยวเลยพาเพื่อนเอิญหรือว่าพาใครๆมาเนี่ยเขาจะติดใจเนื้อตัวนี้ตลอดเพราะว่ามันนุ่มมากๆเลยมันละลายในปากเลย นั่นก็เป็นที่มาของคำว่า lovemetender นั่นเอง
นี่ lovemetender นะคะ อันนี้ เดี๋ยวพี่พาเดินเข้าไปนะคะ มุมถ่ายรูปก็เยอะมาก เดี๋ยวเรามาพูดอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ lovemetender อันนี้นะคะเป็นดอกไม้ปลอม ซึ่งเป็นของเอิญเอง <laughs> แล้วเอิญนะเอามาให้เขาตกแต่งที่ร้านเนื่องจากว่าตอนวาเลนไทน์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราได้ซื้อดอกไม้กับเค้กเยอะมากๆแล้วเอิญก็รู้สึกว่าถ้าเราเอามา reuse หรือว่าเราไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยไม่รู้จะเอาไปทำที่ไหนก็เลยให้เขาเอามา decorate ในร้านนั่นเอง ซึ่งมันน่ารักมากทุกคนลูกค้าที่มาก็สามารถมาขอถ่ายรูปกับหมีได้เป็น representative ของเอิญนั่นเองนะคะ ต้องดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยเรามีของมาแจกด้วยสำหรับคนที่อยากมากินร้านอาหารพี่วินนั่นเองนะคะ ต้องรอดูให้จบคลิปนะว่าเราจะแจกอะไรยังไงนะคะ
เรากำลังให้เชฟเตรียมอาหารอยู่เป็นเมนูอาหารที่เอิญเนี่ยชอบที่สุดเลยเพราะว่าทุกครั้งที่เอิญมาเนี่ยเอิญจะต้องสั่งกินตลอด
ใช่ สั่งแต่เมนูเดิมๆ
ใช่แล้วถ้าคนที่เป็นแฟนคลับเอิญหรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากจะมาแล้วก็สั่งอาหารตามเอิญเนี่ยก็สั่งได้เลยเพราะว่าถ้าเอิญชอบเนี่ยแปลว่าเราต้องการันตีความอร่อยทุกคนก็ต้องชอบถูกปากทุกคนแน่นอน
ทุกคนก็ชอบแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันว่าเชฟทำอยู่ ก็เมื่อกี้นะคะได้ถ่ายตอนเชฟทำว่าตอนทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ทุกคนก็เห็นวิธีการทำนะคะ ว่ามันดูน่ากินมากๆจริงๆ อันนี้คือไม่ได้อวย แต่ว่าเราจะมากินให้ดูด้วย
แล้วก็เห็นหน้าเชฟด้วยนะว่าฝรั่งเศสขนาดไหนเพราะว่าเชฟก็เป็นสัญชาติฝรั่งเศสที่
ใช่ ใช่
ส่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะทุกคน
ก็เราจะมาแนะนำเมนูแต่ละเมนู เมนูแรกก็คือแซลมอนทาท่าคืออันที่ถ่ายที่มีขนมปัง แล้วก็แซลมอน ก็จะเป็นแซลมอนทาท่านั่นเอง แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นอะโวคาโด ซึ่งเดี๋ยวจะมาชิมอันนี้ก่อนอ่ะให้พี่วินชิมก่อนทำไมคุณพี่ไม่โปรล่ะ อ่ะไม่เป็นไรคุณเขาเห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยตกแล้วโอ้ยนี่ไงโฟกัสแล้วไม่เป็นไรเราพยายามมันล้มเหลวแล้ว
โอ้ย no โฟกัสแล้ว
พี่กินโชว์นะคะอ่ะเออ อร่อยไหม
อร่อยอันนี้ไม่ได้อวยนะด้วยความที่เป็นเจ้าของร้านไงเราก็ไม่อยากจะพูดเยอะก็เดี๋ยวเรา
เออเข้าใจ
อวยร้านตัวเองแต่จริงๆแล้วคือ
กินต่อค่ะไม่รอแล้ว
มันอร่อยจริงๆ
เอิญชอบเมนูนี้เพราะอะไร เพราะว่ามัน healthy มันมีอะโวคาโดข้างล่าง ข้างบนเป็นแซลมอน รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่กินแล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีอะก็เลยสั่งทุกรอบเลย แต่จริงๆเขามีbeef tartare ด้วยสำหรับคนที่กินเนื้อ แต่ใครที่ไม่กินเนื้อก็สามารถกินแซลมอนได้เหมือนเอิญแต่จริงๆกินเนื้อนะ
แต่ beef tartare นี่ไม่คาวนะเพราะว่าจริงๆแล้วเอิญเป็นคนที่ไม่กินเนื้อดิบเลย
ไม่กินเนื้อดิบใช่
เวลาเอิญกินสเต็กก็คือจะเป็น medium ซะด้วยซ้ำก็คือไม่ชอบเห็นเลือดไม่ชอบเห็นความแบบความดิบอะแต่ว่าเอิญกินแบบแซลมอน
ใช่
กิน beef tartare ที่ได้แสดงว่ามันไม่คาวชิ้นต่อมาที่จะลองก็คือ
อันต่อไปเมนูอะไรคะบอกเขาด้วย นี่ก็ไม่รู้ชื่อ <laughs> เอาง่ายๆคือเป็นเมนูอันนึงคือเป็นแซลมอน คือหลายคนอาจจะงงว่าทำไมอีเอิญสั่งแต่แซลมอนข้าพเจ้าชอบกินแซลมอน ก็เลยสั่งแต่แซลมอนนะทุกคน คุณน้องเออได้ไงได้แล้วซึ่งจริงๆอันนี้นะคะ
ติ้งนอ ง
ก็เป็นเมนูโปรดของเอิญเหมือนกัน เพราะว่าข้างล่างจะเป็นแพนเค้ก แล้วก็จะมีเป็นครีมใช่ปะแล้วข้างบนจะเป็นแซลมอน
ใช่
รู้สึกกินแล้วไม่ค่อยอ้วนมาก หรือเปล่า แต่ฉันชอบฉันก็จะกินไงคือเอิญอะลดน้ำหนักมาแล้ว4โลใช่ปะแต่ยอมกินอันเนี้ยทุกคนคิดดู
อันนี้อร่อยจริงอันนี้เป็นครั้งแรกที่วินได้กินนี้เลยนะเพราะว่า
บอกเลยว่าอร่อย
บอกตรงๆคือวินยังกินเมนูไม่หมดเลยเพราะเมนูมันเยอะมาก
อร่อยแบบจะตายแล้วนะคือแพนเค้กอะกับครีมจะมีความหวานนิดนึงแต่ตัดกับแซลมอนที่มีความเค็มๆนิดนึงมันเลยเข้ากันไปเลยอะทุกคน
เค็มๆมันอร่อยจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้คือลองกินครั้งแรก
อร่อยบอกแล้วอันนี้ไม่ได้เป็นแบบ food blogger ด้วยนะเราพูดความจริงไม่ได้แบบเอ้ยร้านพี่วินฉันต้องอวยอวยอวยอย่างเดียวมันไม่ใช่แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มา experience จริงๆว่าเราไม่ได้พูดเกินเบอร์ขอกินอีกชิ้นหนึ่งไม่รอแล้วนี่
อันนี้
จะไปที่เมนูต่อไปเลยค่ะ
อันเนี้ยเป็น duck confit หรือว่าขาเป็ดแบบซูวีนะซึ่งปกติแล้วอะพวก duck confit อะมันจะแห้ง
ใช่
มันจะแห้งๆสากๆแต่ว่าอยากให้มาดูว่าร้านของพี่เนี่ยเป็นยังไง นี่เห็นไหมมันนุ่มเนื้อมันก็แน่น เพราะเราคัดสรรวัตถุดิบดีมากเนี่ยคือข้อดีของอาหารซูวีเพราะว่าหนึ่งคือเนื้อมันนุ่มสองคือมันไม่แห้งไม่แห้งเพราะว่าการซูวีอ่ะแล้วเราเอาไปใช้เครื่อง
จุยซี่มาก
freeze แบบพิเศษเนี่ยมันทำให้น้ำในเนื้อเนี่ยมันยังกักตุนน้ำอยู่ตอนที่เอวามากินครั้งแรกอ่ะคือเอวาบอกเลยว่านี่เป็น love at first bite เอวาบอกว่าเฮ้ยพี่วินจานนี้คืออร่อยมากตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อ
เออ
พี่ก็เลยชิมเราเป็นเจ้าของร้านแต่ว่าเรายังไม่ได้ลองทุกเมนูอ่ะพี่ชิมของเอวาปุ๊บพี่ตกใจเลยว่าเฮ้ยเพราะพี่ไปกิน
อร่อยจริง
duck confit มาไม่รู้กี่ร้านแล้วแต่ว่าเนี่ยเป็นร้านแรกที่พี่รู้สึกว่าพี่กินไปแล้วมันไม่แห้งแล้วมันก็นุ่มมากเลยและรสชาติของซอสเนี่ยมันก็เข้มข้น มันดีมาก
อันนี้เป็นจานที่เราก็สั่งตลอดเวลาเรามาเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าอันเนี้ยเป็น signature จำได้ไหมว่าตอนต้นคลิปพี่บอกว่าชื่อร้าน Love Me Tender เนี่ยมันมาจากอะไรก็เนี่ยแหละเป็นเมนูแรกของร้านอันเนี้ยคือที่มาที่ไปของคำว่า Love Me Tender เลยเพราะว่าทุกคนดูนะอันนี้คือสเต็กเนื้อวัวนะแต่ว่า
อันนี้เนื้อวัวนะคะสำหรับคนกินเนื้อ
ใช่เรานำไปซูวีไงพอซูวีปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้ แทบไม่ต้องหั่นนะ
แค่ไม่ต้องหั่นคือเห็นได้เลยว่ามันหลุดออกมาเลยแสดงว่ามันนุ่มแล้วก็นิ่มขนาดไหน
ใช่ มันอารมณ์เหมือนแบบเรากิน brisket อะคนอเมริกาชอบกินอะนั่นเลยอย่างนั้นเลยที่เขามาทำแซนด์วิชด้วยแล้วก็กินเป็นสเต็กได้ด้วยเป็นบาร์บีคิวเป็นอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์เดียวกันเลยเห็นไหมคือเราแทบไม่ต้องแบบลงแรงหั่นอะไรเลยอะเราแค่ใช้มีดกับส้อมฉีกได้เลย
ใช่ แค่นั้นเลย
ใช่นั่นแหละคือที่มาของคำว่าละลายในปาก
ละลายในปากเราจะมาโชว์กินเป็ดแล้วก็เนื้อนะคะความจุยซี่นี่ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อย
อืม เนื้อแน่น พี่หั่นส่วนมันออกให้ละ
เราขอตัวไปกินก่อนนะคะ
อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นของหวานยอดฮิตของที่ร้านเลยซึ่งก็คือ Apple Tart เสิร์ฟพร้อมไอศครีม
นี่จริงๆเรามีเมนู brunch ด้วยใช่ไหมบอกเขาเดี๋ยวจะแปะรูปให้ว่า brunch เนี่ยเมนูคืออะไรบ้างน่ากินมาก
ใช่ brunch ก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบของหวานหน่อยเช่น French toast อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันมี story ตรงที่อ่ะกลับมาอีกแล้วกลับมาที่พี่ไม่เคยลองเลยของหวานเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบชอบกินของหวานขนาดนั้นไงนึกออกไหมแต่ว่าวันหนึ่งอ่ะพาเพื่อนเอิญส 30 คนนะมากินแล้วทีเนี้ยพี่ก็ลองให้คนที่ร้านทำอันเนี้ยมาให้เล่นๆ4จาน
ใช่เยอะมาก ใช่
ปรากฏว่าทุกคนนะแย่งกันกินหมดเลย ทุกคนบอกเฮ้ยมันอร่อยมาก
อืม
แบบมีเพื่อนคนหนึ่งคือแบบหยิบจานไปกินคนเดียวเลยอะแล้วก็เฮ้ยมันอร่อยเหรอเฮ้ยเหรอนึกออกไหมสรุปพี่ก็เลยไปสืบมาก็เลยรู้ว่าพวกแอปเปิลพวกอะไรเงี้ยเราเอาไปเชื่อมคาราเมลก่อนเลย
ใช่
มันทำให้ไอ้พวกแอปเปิลเนี่ยมันมีความฉ่ำความหวานความหอมของคาราเมลนั่นคือเป็นเหตุผลที่แบบทุกคนแบบชอบมากเลยแล้วมันแบบไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบอะคือมันจะหวานแบบกลมกล่อมนึกออกไหมแล้วข้างล่างที่เป็นทาร์ตเนี่ยมันก็จะกรอบๆนุ่มๆหน่อยเพื่อนเอิญแบบชอบมากถูกใจมากนี่เลยถ้าใครมาก็ต้องลองสั่งนะ
อืม นี่ จริงๆมีหลายเมนูเหมือนกันไม่ได้มีแค่แอปเปิลทาร์ตเนาะก็มีช็อกโกแลตมีเครปด้วยอะไรก็มีเยอะแยะนะคะแล้วแต่คนชอบว่าอยากลองแบบไหนก็มาสั่งกันได้นะคะเดี๋ยวแปะรูปเมนูให้ดูเยอะๆแล้วก็บรรยากาศของร้านท้ายคลิปนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ใช่
จะบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยที่เป็นข้างบนนะคะ มีห้อง private ด้วยสำหรับคนที่อยากจะมาจัดปาร์ตี้หรือ celebrate birthday อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็สามารถจองห้อง private ได้มีห้องน้ำในตัว ซึ่งมุมนี้ก็เป็นมุมสวีทอีกมุมนึงที่รู้สึกว่าถ่ายรูปสวย แล้วถ้ามากับแฟนเนี่ยมานั่งสวีทตรงนี้คือสวยมากเพราะว่าวิวตอนกลางคืนอ่ะเอาจริงสวยกว่าตอนเช้าเหมือนกันคือเอาจริงมันไม่ใช่หรอกมันคือคนละ feel มากกว่าคือตอนกลางคืนก็จะได้ feel โรแมนติกอีกแบบนึงตอนเที่ยงก็จะได้อีก feel นึงแล้วแต่คนชอบแต่แนะนำนะคะว่าให้มาทั้งสองเวลาเลย ให้มาลองทั้งกลางวันแล้วก็ตอนเย็นเลยนะคะ จะได้รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ
รวม VAT กับ service charge มาก็ตกมาอยู่ที่
3,000 นิดๆ
3,000 นิดๆคือต้องบอกก่อนว่าอาหารร้านพี่ทุกคนยอมรับหมดเลยนะว่าคุณภาพของวัตถุดิบเนี่ยมันดีมากจริงๆ ทีเนี้ยพี่ก็ไม่ได้แบบบวกกำไรหรือว่าเอา margin หรือว่าเอา
อะไรเยอะ
อะไรเยอะแยะเลย หลักการการทำธุรกิจของพี่เนี่ยมันก็เหมือนกับหลักการการทำธุรกิจของคุณวินัยวีระภุชงค์หรือว่าคุณอากงของเอิญนะเพราะว่าอากงเอิญเนี่ยเคยสอนไว้ว่าอะไร 1. คุณภาพสินค้าต้องดี 2 คือราคาต้องจับต้องได้ คุณธรรมนำธุรกิจเป็นแบบ business model เดียวกับของวินเลยก็คือ เราอยากให้คนเนี่ยได้เข้าถึงอาหารต่างชาติ หรือว่าอาหารฝรั่งเศสที่ราคาเนี่ยมันจับต้องได้ แต่ว่าคุณภาพอาหารต้องดี อย่างที่เราเห็นเลยก็คือเชฟเป็นคนฝรั่งเศสส่งตรงมาจากอเมริกา
และอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกก่อนที่จะไปแจกของนั่นก็คือที่พี่จะ present นั่นเองนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยพี่วินก็จะเข้ามาทำแบบจริงจัง
ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันคือการขายหน้าร้านเนาะแต่ว่าอาหารที่เรากินไปทั้งหมดนะที่เราโชว์ให้ดูอ่ะมันมีขายแบบหลังร้านด้วย ก็คืออย่างที่บอกว่าอาหารซูวีเนี่ยมันเป็นการทำ slow cook ก่อนนะครับหรือว่าเป็นการถนอมอาหารแบบธรรมชาติก่อน 100%พอถนอมอาหารเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอาไปเข้าเครื่อง freeze แต่ว่าไม่ได้เป็นตู้ freeze แบบเหมือนในตู้เย็นที่แบบค่อยๆแข็งนะอันนั้นไม่ได้ของเราเป็นตู้ freeze ที่แบบได้มาตรฐานแล้วก็ freeze อาหารเนี่ยให้แข็งภายใน 15 นาทีเลย เพื่อคุณภาพอาหารเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนอย่างที่เห็นว่า duck confit หรือว่าขาเป็ดเนี่ยก็คือมันยังฉ่ำอยู่เลยอะเนื้อเห็นไหม
ใช่
นั่นคือมาจากการที่ 1 เราทำซูวี2คือเรา freeze แบบรวดเร็วมาก เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูว่าการที่เราขายหลังร้าน หรือว่าการที่เราขายส่งเรามีสินค้าอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือยังแข็งอยู่เลยนะ เห็นไหม
เก็บได้เป็นปีถูกปะ
อัน เก็บได้เป็นปี เพราะว่าอะไร เพราะว่าไก่เนี่ยมันมีพวกซาลโมเนลล่าเนาะ ก็คือเป็นแบบถ้าเรากินไปเนี่ยอันตรายได้ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะใช้วิธีการซูวีเนี่ยทำให้มันสุกไปเลยแบบ100%ก่อน
ก็คือไม่ใช่ว่าเราใส่สารกันบูดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่มีนะที่แบบเก็บได้เป็นปีอะไรอย่างงี้
ไม่ วัตถุดิบนี้นะไม่ได้เป็นไก่แบบไก่ที่ผ่านการฉีดฮอร์โมนหรืออะไรเลยนะเพราะว่าอันนี้เป็นไก่ที่คุณภาพเราคัดสรรมาเนี่ยคือเป็นไก่คุณภาพที่เป็นเกรดส่งออกเลย เพราะฉะนั้นจะไม่มีการฉีด
อืม
GMO หรืออะไรก็แล้วแต่เลยเนี่ย ขาเป็ดดักคงฟรีที่เรากินไปนะ
ที่กินเมื่อกี้
คือวิธีการใช้เนี่ยง่ายๆเลยเราแค่เอามาอยู่ในช่องตู้เย็นเนี่ยข้ามวันนะข้ามคืนสิแค่คืนเดียวเท่านั้นเองแล้วมันต่อมาเราก็สามารถเอาออกมาซับน้ำอุ่นแล้วก็แกะรับประทานได้เลยแล้วมันก็จะออกมาเหมือนกับที่เราทำที่ร้านนี้เลยนะก็จะเป็น
อืม อืม ปลา
เนื้อปลาเนี่ยเห็นไหม
ซึ่งอันนี้ก็กินแล้ว
อันนี้เอิญก็กินแล้วเอิญก็บอกว่านุ่มมากๆเหมือนกันละลายในปากเหมือนกันคือสินค้าเนี่ยอยากให้เข้าใจของนวัตกรรมของพวกซูวีก่อนว่ามันไม่จำเป็นจะต้องแบบไปทำแบบฉีดเคมีหรือว่าไปฉีดสารอะไรให้เขาแบบนุ่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเราสามารถใช้วิธีธรรมชาติได้แล้วมันก็สามารถออกมาอร่อยได้ก็เป็นแบบที่เราต้องการได้
และราคาไม่แพงด้วยอย่างที่บอกไปว่าอกไก่ชิ้นละ60
ใช่
บาทถ้าซื้อ10 ชิ้นก็600 บาท คือมันถูกมากทุกคน
แต่ว่า อันนั้นบอกก่อนนะว่าอันนั้นเป็นราคาของการซื้อออนไลน์นะแบบเรานำไปใช้เองที่บ้านของเรา
ใช่
แต่ถ้าตัดสินใจที่จะซื้อราคาขายส่งเนี่ยไม่ว่าคุณจะเอาไปขายต่อหรือว่าคุณจะเอาไปทำที่ร้านของคุณหรือคุณอยากจะเอาไปเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนั้นจะมีอีกราคาหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวทักมาคุยกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้ราคาสำหรับราคาขายส่งให้ได้แน่นอน
ติดต่อได้ทางไหนคะ
ติดต่อได้ทาง Cuisine at Home Club นะครับ
ก็เดี๋ยวจะขึ้นให้ แล้วก็จะขึ้นตัวเมนูให้ว่าเมนูเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะทั้งหมดเลยเนาะที่เขาขายบวกกับราคาด้วยอันนี้ไม่ใช่ราคาขายส่งก็เป็นราคาขายออนไลน์เท่านั้นนะคะสามารถซื้อจำนวนเยอะได้จำนวน1ชิ้นก็สามารถส่งได้เหมือนกันจะน้อยจะมากก็คือส่งเหมือนกันทั้งหมดนะคะ
เนี่ยหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าแล้วทำไมเราไม่ทำเองดีกว่าแต่นึกออกไหมว่าถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการแบบธุรกิจอาหารนะ
อืม
หนึ่งในสิ่งที่เราเสียเงินไปเยอะเนี่ยคือการที่เราต้องมาบริหารสต็อกเอง
เออใช่
แต่ว่าถ้าคุณซื้อจากเราเนี่ยคืออาหารมันสำเร็จรูปมาแล้วคุณสามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้เป็นปีๆนึกออกไหมเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบรีบใช้มันนะเอาซื้อมามันก็ไม่ได้เสียนึกออกไหมแล้วคุณจะเก็บไว้ก่อนก็ได้หรือว่าอีกอย่างข้อดีคือมันไม่ได้มี
อืม
MOQ หรือว่าไม่ได้มีขั้นต่ำในการสั่งคุณจะซื้อ10ชิ้นสั่งได้เหมือนกัน
ก็สั่งได้เหมือนกัน
ในระหว่างที่ถ้าคุณไปซื้อที่อื่นคุณอาจจะต้องแบบสั่งตามขั้นต่ำของเขาอย่างเช่นเนี่ยดักคงฟรีล่าสุดก็มีโรงแรมที่กระบี่ติดต่อมาขอทดลองซื้อแล้วก็ซื้อไปประมาณ20ชิ้นแล้วก็อกไก่ประมาณ20ชิ้นนะแล้วก็สามารถส่งไปให้เขาได้เหมือนกันคือเราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องสั่ง100ชิ้นหรืออะไรทั้งนั้น
อืม อืมไม่ใช่
ใช่เราสามารถ
ก็เออสั่งแค่2 ชิ้นนะอันก็สั่งได้
ร่วมงานกันได้ทุกคนนะครับ
ใช่
คืออยากให้ลองจริงๆนะแล้ววิธีการใช้งานเนี่ยมันง่ายมาก
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยนะคะ นั่นก็คือการแจก voucher สำหรับคนที่อยากมาทานอาหารร้านของพี่วินนั่นเองนะคะ Love Me Tender อยู่ที่สุขุมวิท 31 นะคะ กติกาง่ายนิดเดียวเองค่ะ เพียงเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าทำไมถึงอยากมาทานที่ร้านของพี่วินค่ะคำตอบไม่มีถูกไม่มีผิดเลยสามารถเขียนมาได้เลยนะคะ แล้วเอิญกับพี่วินเนี่ยก็จะเป็นคนเลือกผู้โชคดีจำนวน 5 ท่านนะคะ ที่จะได้มากินร้านพี่วิน พร้อมรับ voucher ไปเลยฟรีๆ 500 บาทนั่นเอง แต่จะมีขั้นต่ำนะคะ Minimum Spend อยู่ที่ 1,500 บาทนั่นเอง คุณจะพาเพื่อนมา 1 คน 2 คน 3 คน หรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ minimum spend เนี่ยจะต้องอยู่ที่ 1,500 ขึ้นไปถึงจะใช้ voucher นี้ได้นะคะ เอิญจะประกาศผู้โชคดีหลังจากที่เอิญโพสต์คลิปไปแล้ว 1 อาทิตย์นั่นเอง เดี๋ยวเอิญจะเขียน condition ต่างๆ กติกาสำหรับคนที่ได้ voucher ให้ในคลิปลงด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าราคาเนี่ยจะมีรวมภาษีแล้วก็ Service Charge ด้วยนะคะอีก 17%เพราะฉะนั้น total เนี่ยก็จะลดไป 500 บาท แต่ยังไม่ได้ลดในส่วนของ VAT แล้วก็ Service Charge เนาะ อันนี้ก็คือพี่วินกำลังอธิบายให้ฟังในส่วนของกติกานะคะ แต่ว่าเออมา voice ให้ฟังจะได้เคลียร์กว่าเนาะ เพราะว่าเสียงอาจจะมี background noise ค่อนข้างเยอะต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีในร้านคนค่อนข้างเยอะเลยเนาะ ถึงแม้เอิญจะใช้ไมค์แล้วก็ตามเนาะ ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่าเอิญจะมีกิจกรรมให้เล่นแบบนี้อีกแน่นอนเลยค่ะ
ก็ใครที่อยากมาสามารถจองได้ทางโทรศัพท์ด้วยเบอร์อะไรเดี๋ยวจะขึ้นให้
ใช่แล้วก็
แล้วก็ Line Official นะคะแต่จะขึ้นให้เหมือนกันวิธีช่องทางการติดต่อในการจอง แต่ถ้าจะ walk in ก็ได้เหมือนกัน แต่เออนะแนะนำให้จองมาดีกว่า เพราะว่าบางที walk in เนี่ยจะไม่มีโต๊ะในช่วงของตอนเย็นเนี่ยคนจะเยอะมาก วันธรรมดาคนก็เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นแนะนำให้โทรจองก่อนล่วงหน้า 1 วันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขึ้นทุกช่องทางให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น IG เบอร์โทร Line Official แล้วก็ในส่วนของ Cuisine Solution ที่พี่วินขายด้วย เช่นกันว่าซื้อได้ที่ไหนนะคะก็นี้ก็จะปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็หากใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนร้านพี่วินกันเยอะๆ Love Me Tender นะคะ Love Me Tender Restaurant นั่นเองสุขุมวิท 31 นะ อย่าไปผิดที่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย